หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้น
ฐานนี้ฐานอะไรเอ่ย ฐานพยาบาลนะ ฐานนี้เนี่ยเป็นฐานสำคัญมากนะ ทำไมถึงลูกเสือต้องใช้ ไม้พลองมานะทำไมต้องมีไม้พวกนี้ มันมีประโยชน์หลายอย่าง หมาบ้าเข้ามาแล้วก็ใช้ได้ใช่ไหม เจองูก็ตีงูได้เจอตะขาบก็ตีตะขาบได้ จะข้ามห้วยบางทีเนี่ย ถ้ามันไม่มีสะพานทำยังไงเอาไม้งามหลายๆหลายๆอันต่อต่อกันแบบเนี้ยมันจะได้ยาวใช่ไหมเออหลายๆเล่มต่อกันแล้ว เอาเชือกลูกเสือที่เรามีเชือกเนี่ย ผูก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 เสร็จแล้วก็วางไว้แล้วเราสามารถที่ข้ามได้ อันนี้ก็หลายๆเล่มจะข้ามได้จะหักได้ไงอ่าอันนี้ในส่วนของอ่าลูกเสือนะลูกเสือที่เราใช้อุปกรณ์พวกนี้นักเรียนจะต้องลูกเสือต้องรู้ว่าประโยชน์การใช้ไม้งามเราใช้ทำอะไรนะมีประโยชน์หลายอย่างโอเคนะ
ฐานที่เราเรียกว่าฐานบุกเบิก นะครับฉะนั้นวันนี้ก็ จะให้ลูกเสือเนตรนารีมาฝึก การสร้างเกี่ยวกับ ธงเคลื่อนที่นะครับธงเคลื่อนที่ก็จะเป็น ธงที่เรา ใช้ในการเข้าค่ายที่ไม่มีไม่มีไม่มีธงแล้วก็ เอา ไม้งามนี่แหละนะไม้งาม นะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือเราจะสร้างออกมาเป็น ธงเคลื่อนที่สามารถที่ย้าย ย้ายไปย้ายมาได้ครับแทนธง ธงที่เป็นมาตรฐานฉะนั้นการผูก การสร้างขึ้นมาก็เราต้องใช้เกี่ยวกับเงื่อนนะเงื่อนต่างๆเนาะ เงื่อนอย่างเช่นเงื่อน ตะกุเบตแต่ขึ้นต้นด้วยตะกุเบตนะครับเนาะข้างล่างก็จะมี สามเป็นเราสร้างเป็น สามเหลี่ยมนะเสร็จแล้วก็ เราก็สร้างธงขึ้นมาโดยใช้ เงื่อนและเชือกผูกผูกเป็นขั้นเป็นตอน จนกว่า เสา เสาธงนะครับฉะนั้นก็ เมื่อเราผูกเสร็จแล้วเราสามารถที่ย้ายเคลื่อนที่ได้ ไปไหนก็ได้หมดเลยนะครับอันนี้ในการ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ยังไม่มีธงนะครับ
ตอนนี้เราจะเริ่มด้วย การผูกเงื่อน พิรอดนะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งเราจะทำแบบนี้นะครับเราเอามือขวาทับ เส้นซ้ายมือเราจะได้แบบนี้แล้วก็ม้วนเข้าไปข้างในครับเส้นนี้ มันจะได้แบบนี้ แล้วเส้นซ้ายเนี่ยมาทับเส้นขวา ขวาแล้วก็ม้วนเข้าไปข้างใน แล้วมันจะได้แบบนี้นะครับนี่วิธีการที่ถูกต้อง อันนี้คือแบบที่หนึ่งถ้าแบบที่สองคือเราจะทำ แบบนี้นะครับอันนี้คือห่วงนะครับนี่ primary หก แล้วก็เราจะ สอดเส้นยาวเนี่ยสอดขึ้นมาข้างในเนาะ แล้วก็เอานิ้วชี้ตั้งมาแล้วก็มาพาดไว้กับ นิ้วชี้ แล้วเสร็จแล้วม้วนเข้าไปข้างในครับเนาะ นี่แล้วก็สอดลงไปข้างใน เวลาดึงมันก็จะได้เหมือนกันวิธีการเงื่อนพิรอบ นะครับอันนี้ แล้วก็แบบที่สองนะครับเออแบบที่สองในส่วนของเงื่อน ตะกุเบ็ดเนาะคนที่ชอบไปเบ็ดปลาเนาะตอนเวลามัดเบ็ดก็ต้องมัดนี้นะครับเราจะทำเป็นสองห่วง นี่คือห่วงที่หนึ่งครับมือขวาม้วนเข้ามาทับเส้นซ้ายนะครับ เออมาทับเส้นข้างหลังเนาะทันทีจะได้แบบนี้เนาะมันอันนี้คือ เป๊ะอันนี้คือมัดยังไงปลากินก็ดึงไม่ขาด
การเข้าแถวมีหลายแบบนะ อย่างที่คุตาสอนนะอันที่หนึ่งดูแถวตอนลึกธรรมดา นะมาถึงคู่ว่าธรรมดา นะอันที่สองนี่คือปิดระยะคือ นะ หัวหน้าหมู่อยู่ด้านขวามือนะนอกนั้นเป็นทางซ้ายมือนะหน้าปิดระยะนี่ก็ให้การข้อศอก นะนิดหนึ่ง แล้วก็ให้อยู่ให้อยู่ใน พอดีนะ อันที่สองคือเปิดระยะหมายความว่าต้องเปิดมือแขนให้กันไปถึงช่วงแขน นะถึงช่วงแขนแล้วก็ให้ให้ห่างกันนิดหนึ่ง นะประโยชน์ที่เราได้รับมาหนึ่งนะ เปิดระยะนี่คือเราสามารถที่หมุน นะหมุนได้สบายนะไม่มีไม่มีความเครียดนะคือทำให้เราหมุนได้สบายแล้วก็ ถ้าศัตรูมาเนี่ยเราวิ่งหนีได้ได้เร็วนะถ้าแบบนี้คือจะชนกันได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ <coughs> เชื่อว่าสิ่งที่เราได้รับมาเล็กๆน้อยๆวันนี้ นะจะเป็นประโยชน์สำหรับแต่ละคน เนาะมสามว่าปีหน้าก็ไม่ได้ไม่ได้ทำแล้วเนาะถือว่าโชคดีนะแต่น้องที่จะอยู่มสองมสามที่ปีหน้าขึ้นมาก็ต้องทำอย่างเนาะ ฝึกหลายๆปีหลายๆครั้งเนี่ยทำให้เกิดความเคยชิน นะเราสามารถที่ปฏิบัติตน เป็นคนดีเป็นคนที่อยู่ในสังคมได้นะครูเชื่อว่าทุกคนจะมีความคิดที่ดีและพัฒนาตัวเองนะครับ นะลูกเสือหลายคนก็ไม่ชอบนะครูก็ตั้งแต่ชุดแบบนี้เราก็ใส่นะถ้าวันไหนที่บอกว่าวันนี้ไม่ได้ใส่ชุดลูกเสือนะนักเรียนทุกคนถือว่าดีใจนะก็อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ก็วันนี้ ก็ขอให้เข้าใจ เป่านกหวีดที่สองวันนี้มีอยู่สามหนึ่งสี่หนึ่งปี๊บหยุดสองปี๊บปี๊บคือทำต่อสาม ปี๊บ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 หมายความเหตุเกิดขึ้นที่ในค่ายต้องเตรียมพร้อมนะไฟไหม้กับอะไรเตรียมพร้อมอันที่สามปี๊บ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 คือในหมู่มานี่ในหมู่มานี่เนาะเพราะฉะนั้นในหมู่ถ้าได้ยินเสียงนี้ต้องวิ่งไปหากองอำนวยการ เนาะบางทีผู้กำกับบอกว่าวันนี้นะเราแสดงนะอย่างนี้นะอธิบายนะเพื่อให้เข้าใจเนาะการเป่านกหวีดในค่ายนั้นไม่ใช่เป่าแบบเล่นๆนะ เป่าอย่างเดียวนะถ้าเกิดว่ามีคนหนึ่งมาเป่าแบบนี้คือคือมันไม่ถูกนะตามระเบียบนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะเวลาเข้าฐานแต่ละฐานเนี่ยให้ ให้อยู่ในระเบียบ เอา
ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า หนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ สอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อ สาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับ วันของเรา